เขาแท้เอาแค่นี้
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปหาขุดแมงจีนูนนำกัน หัวมันเพิ่นคือหัวใหญ่แท้
พูดมาหัวยาวเลย
ปุ่นละเขาปลาแมงจีนูนทั้งปุ่นเลย ไปไป เขาปลาเขาปลาแมงจีนูน อุ้ยหมากอิหยังคือดำแท้นี่ โบนัสบ้านนาสวัสดีพี่น้องทุกๆคนค่ะ พาพี่น้องเข้าป่าแมงจีนูนเด้อมื้อนี้เด้อ ไปไปขุดนำกัน พุ่นละทางพุ่นละจ้า ไปไปขุดเลย
แห้งเลย คือว่าซุ่มได้กัน เออมากับบักตี้นะแห้งแห้ง
โอ้ได้ละพุ่น เดี๋ยวหาเบิ่งขุด เอาเบิ่งขวยแมงจีนูนพี่น้อง นี่เลย อู้เล็บกระดำดำ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ค่อยๆกินนู่น
นึกว่าแมนแมนแล้วนี่
โอ้ยผักมันผักมันโอเคแล้ว
นี่เอานี่ไปตองบัง
อืม ละเอ๊ะ
เนาะนี่ ขวยแมงจีนูนเป็นดินพุๆขึ้นแบบนี้ละ โอ้ยอ่ะเดี๋ยวขุดสิได้จักโต เดี๋ยวลองดู ว้าย นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ เบิ่งใกล้ๆ
ถ้าโตใหม่เอาบ่ได้ ก็เป็นอย่างนี้
อุ้ย ออกมาแล้ว
ยังไปหมุนลงไปบ่จักเลย ถ้าโตใหม่
สอง
ไปหมุนไปบ่
สองตัว
ว่าแม่บอกเขาเยอะมาก
ใส่ของน้ำสองแล้ว สองตัวแล้ว สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด แปดแล้ว เก้า
ขาหักไหม
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
รากไม้แล้ว
โอ้โอ้โอ้ สิบสอง ไป สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ขุดแล้วก็ถมไว้ อ้าวเบิ่งมานี่ โอ้ย เนี่ยปลามันกินนู่น โอ้ย อ้าวเดี๋ยวไปหาต่อไป มามาพี่น้องฮะนี่เห็นขวยแมงกินูนแล้ว มาเบิ่งน้ำกันเลย นี่เนี่ยจ้าเนี่ย เด้อ นี่นี่คือขวยแมงกินูน แบบนี้เลย เนี่ยจ้า อ้าวเดี๋ยวมาขุดขุดขุดท่านี่ มันสิได้อ้าวเดี๋ยวเริ่มเริ่มกันเลยพี่น้องนี่นี่นี่ อ้าว โอ๊ยเอาของมาไว้ใกล้ๆก่อน ของของของ อ้าวเบิ่งฮะนี่ หนึ่ง บ่ใส่หอดถุงมือพี่น้องเอ้ย ตัวแรกแหกหมานหนึ่ง ถุงมือบ่ใส่เด้อเอามาอยู่หันบ่ได้ใส่ โอ้มีแต่หากใหม่ตัวนี้ <laughs> ปันว่าสิได้หลายตัวอ้าวสอง โอ้มันอยู่เทิงพี่เนาะขวยมัน อ้าวอุ้ย เห็นบ่ ว้ายหันมาเห็นแล้วนี่ สาม สี่ ห้า เอามือเลย โอ้ เอามือเลยพี่น้องเอ้ย เอามือขวดซะก่อน นี่นี่ มันตกลงซ้ำ เจ็ดโตแล้ว
โอ้ยข่อยพอหันมันเท่าใดเท่าเจ็ดตัวบ่สูงสุดที่ข่อยได้ โอ้ยได้หาที่เจ็ดว่าสั่น โอ้ยตายที่จะเห็นตัวมันหันนี่ ปาด ได้หอดหาที่หกสิบปุ่นโอ้ยข่อยบ่หมาน โอ้ย เจไล่ได้ห้าสิบแปดตัว ในโบนัสที่ได้แค่เก้าเจ็ดตัวนี่ก็ว่าหลายแล้ว เอาเด้อสินับตัวนี้ให้เบิ่ง มามาเบิ่งหั่นนี่ หนึ่ง นับตัวนี้ให้เบิ่งมาที่หนึ่งว่าซั่นโอ้ย มันเป็นแต่บ่คือแท้ อ่ะมาแล้ว สอง สาม โอ้เอามือดอกขวดเอา สามแล้ว เดี๋ยว ขอคนขึ้นก่อน โอ้ยซับนั่นก็มีซับตายแล้ว สามเอา สี่ โอ้ยซับตัวนี้ห้า โอ้ยหก เอาไม่ หก เจ็ด โอ้ยตัวนี้ซับแปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้าสิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า หาเป็นน้ำหนักจะพอ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่โอ้ย ยี่สิบห้า อ้ายี่สิบห้าตัว เอาใส่นี่ไว้ก่อนยี่สิบห้าเด้อ
พอสี่สิบเด้อ สามสิบเก้าตัวเอาไหนไหนออกน้ำ แต่ออกน้ำมาเนี่ย ว้าย มันจะได้สามสิบเก้าตัว โอ้ ฮะ โอ้ เจไล่แห่งว่าสี่สิบตัวเหรอของเจไล่โอ้ย <laughs> ข่อยบ่ถึงนี่ล่ะข่อย ข่อยหู้นี่ล่ะหลายสุดนี่ สามสิบเก้าแล้วเอาสี่สิบตัวพอดี สี่สิบอ๋อสี่สิบเอ็ด โอ้สี่สิบเอ็ดแล้ว อ้าวสี่สองสี่สาม โอ้สี่สิบสามตัวแล้ว เอ้า มันสิฮอดห้าสิบอยู่บ่ อ้าวจำบ่ได้นี่แหละอีเพิ่มมาอีกสองตัว เอาเดี๋ยวสิขอขวดเบิ่งอีกก่อน พูนพูน พูนมือโปเจไล่อยู่พังพูน ได้หกสิบเจ็ดสิบต่อหลุม บาด อ้าวมาตรวจสอบ นี่หลุมนี่ได้ห้าสิบกว่าตัว สรุปแล้วไปหาต่อไปเฮา พุ่นละ
มันเป็นเหลือง
ไปไปไป เมื่อยแอ้แล่แล้ว เป็นไหนคือบ่
โอ้ยเป็นแม่นตัวบัด
อืม
โอ้ย เหี่ยแล้วแนวนี้ โอ้จุสิเตรียมโคหน่อยนำ
โอ
เท่ผู้นึง้ค่ะ
ยผลงานผลงานเอาเอาเอาฟ้าใส่ของมันจะบินหนี
โคตรแท้ จะสิไกล
แทงจกออก
ปา
จะสิไปโจก
วะ
ดมาหลายแต่ฮะนี่
ออกพัดไว้
อ่า
เออ
เอาพัด
ฝีมือการขุดเด้นี่ของใคร
โอ้ย
เฮ้ย <laughs> อายแล้วสัน
อืม
พูน
ปวดปวด
วายหัวเลยเนาะ
<laughs>
ไปแล้ว
ยังเว้าอีกเลย <laughs> เว้าม่วนแน่ก็ไข่บ่
พุ่นใจมาโชว์แน่โชว์แน่
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ลูกให้หลานเบิ่งบัดเที่ยมีคลิปมี
ของตัวเนี่ย
เออ
เคิบเที่ยตายไปเพราะได้ว่าโอ้ยแม่ขุดมากินนู่นบักหลายตัวเขาว่า
ห้วยบ่ตายแล้วเว้ย โอ้ยบ่เห็นหุงเออเห็นแล้วฮะนี่
เหมือดหลายบ่
โอ้ อ้าวอันนี้ของแม่น้องซี่เด้อ
ไปทายห้องมันยนมเนี่ยนั่น
พี่น้องเอ้ย
เท่ออกยาย
มาหาอยู่ดงพี่ละทางหน้าแม่น้องซี่พี่ละ บ่ไต่เฮาขุดเอา
อืม
<laughs> เฮาขุดเอาว่าติ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งของเจไล่เฮาอีกก่อนอุ
โอ้ยเอาเขาของน้ำกับบักหลายล่ะติ
้ย โอ้เอาเข้าคอกน้ำก็มักหลายแล้วว่าซั่น
สิว่าถูง่าของบ่ล่ะ
ได้ล่ะได้ล่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งของยาย
ได้ล่ะห้องครูไทยเบิ่งก่อนห้องครูไทยเนี่ย
ยายได้หยังนี่โอ้
ของกับบักหลายด้วยเว้ย
ได้หอดคาพุ่นได้คาปลาคาดง
ค่ะ โอ้แม่น้อยเด้อเนี่ย
รู้เลย ห้องคำแพงหา
ของกับบักหลายแม่ยนมนั่น อ้าว โคน
ปุ่นกินน้ำละพุ่น
มาสติบ่ได้ปานนี้เด้อ
ใส่ โอ้ยายก็ได้บักหลาย ได้หลายกว่ากูปี
เอาเอาทายเราบ่ของเจ้าของเนี่ยเอา
อ้าวนี่นี่นี่อันนี้ของแม่น้องโบ ได้น้อยกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย
งูน้อยก็งู ก็สิอันนั้น
ได้น้อยกว่าหมู่
ก็สิอันนั้นฮอดปากปากมันล่ะก็สิฮอดคอ
ของผู้รู้วะ
อัดไปให้มันได้หัน
มันล่ะ
เอาอัดไว้แน่อู้ได้หลายหลายใส่ยังบ่ทันแล้วอยู่พุ่นลังคนพุ่น
ถ้าสิแท้ใส่กับปากของมันหน่อยหลายมันบ่มีอันนั้นเนาะเพื่อนนี่หยังก่อ
กล้วยบ่
เออ
เทอาลงบ่
อวยเพิ่นก็สิไปอัดอยู่หั่นแหละ
โอ
กูรู้อยู่ติ
้ยพุ่นน่ะ
ปิดอีกแน่เด้อเจ้าปอง
เออเออเดี๋ยวขอสิปิดอยู่ดอก
บ่ดีเด้อเว้ย
อู้มันก็ฮ้อนคือกันเลยเว้ย
โหเนาะอู้ยนางอู้ยแม่ยายนมยังย่างอยู่เบิกหลายนึง
อืม
ที่เต็มของลอยเนาะ
อืม เอาพี่น้องเป็นจังได ได้หลายคักเด้อมื้อนี้ คือสิพอแล้วแรงอยู่ดอกคือมันกินนู่น
แม่นั่นแม่นมผลหอบใส่อยู่บ่ถอย
พุ่น
หลายๆเลย
กำลัง เอาลงของอยู่พุ่น
ได้หลายหลายเฮีย
เอาคลิปนี้ก็พาคุดแมงกินูนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อมาเบิ่งน้ำกันจนจบเด้อ <laughs> พอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เอาบาดนี้ อืม
เออ บรรยากาศสวนยาง เดินทางกลับ ขึ้นรถ ไปสตาร์ทออกออก
การแล้วเนาะมันบ่อันนั้น มันบ่ยากมาอีก
เออ
แม่น
ไปเฮาก็ขึ้นรถเฮาหั่นนี่